When I go, when I go, when I go, when I go. No, I don't miss you. When I go, no, I don't, no, I don't, no, I don't. Want anybody else but you. When I go, no, I go, no, I go, no, I go. No, I don't miss you. When I go, no, I go, no, I go, no, I don't want anybody else but you. Oh, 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 ooh, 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 oh, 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 oh. Say goodbye because of what I left. It's not just me, still feeling why. And it was hard to stay there because you're happy. Someone above, I still can just I love. Someone above, I still can feel that tender eye upon your face. And know that just the love that you make, you can get. This is a world to you. Maybe it's a love to you. Something that I'd rather be alone.
จริงๆค่ะออน ก็วันนี้ก็เป็น มาเป็นธีมนะวันนี้เพื่อนๆก็แต่งตัวมาเป็นธีมวันนี้ก็ได้เห็นหลายๆคนที่แต่งตัวมาเป็นธีมค่ะก็รู้สึกสนุกดีค่ะงานนี้ก็ไม่เหมือนกับงานหลายๆงานที่เราเคยไปอะค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก มีอะไรจะพูดไหม พอแล้วพอแล้ว แต่อะไรนะ
งั้นแอบถามนิดนึงว่าพอตอนที่เราจะต้องแบบ cover เพลงของ Belle and Sebastian เนี่ยเป็นยังไงบ้าง รู้สึกแบบอุ้ยชอบอยู่แล้วหรือว่าแบบยากจังแต่เล่นออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะก็เคยฟังมานานแล้วอะค่ะเป็นเพลงสไตล์สบายๆดีก็เป็นอะไรที่วงเราไม่ค่อยได้เล่นนะคะก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ดีเหมือนกัน
เพราะว่าปกติวงนี้เนี่ยนะคะเห็นสาวๆหน้าใสแต่ว่าออกแนวโหดใช่ไหมชอบแบบร็อกโหดๆพอมาแบบเป็นป๊อปป๊อปใสๆบ้างก็เลยแบบเปลี่ยนลุคกันบ้างนิดนึงทีนี้เนี่ยก่อนที่จะแบบ bye bye กันไปบนเวที มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ไหมคะจะมีซิงเกิลใหม่ๆหรือมีอะไรที่แบบนอกจากวันนี้ที่มาร้องให้ฟังบ้างไหมเอ่ย
ก็ขอบคุณงานนี้มากๆนะคะที่ให้โอกาสเราในป๊อปสดมาแล้วก็ขอฝากอะไรดีคะฝากช่วยติดตามเราด้วยมี Facebook Jelly Rocket แล้วก็ Twitter Jelly Rocket เหมือนกันแต่ว่าตัว O เป็นตัว O มีอะไรไหมคะ
ก็ขอฝากเพลง Stay ด้วยนะคะที่เพิ่งเล่นไปครั้งแรกเพลงแรกค่ะแล้วก็ เรากำลังทำอีกเพลงนึงเพลงใหม่อยู่ก็ติดตามดูเราจะเล่นเอาไว้เล่นสดในครั้งหน้า ขอบคุณมากนะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะก็ขอเสียงกรี๊ดให้กับ Jelly Rocket อีกคนหนึ่งมี groupie มาด้วยใช่ไหม นี่หน้าตาน่ารักเอ็นดูกันทั้งหมดเลยนะคะ
Make me dance, I want to surrender. Your familiar I remember. We are going transcontinental, got no car, we just take a rental. But we don't have the money. Money makes the wheels and the world go round. Forget about the money. Make me dance, I want to surrender. Your familiar I remember. Everybody's talking about you. Every word's a whisper without you. But we don't have the money. Money makes the wheels and the world go round. Forget about the money. Trouble never When you're around, forget about money. Money makes the wheels and the world go round. Forget about money. เพราะอะไรพบกับเธอแล้วมันช่างเร็วจนเกือบลืมหายใจ เวลามันดูช่างน้อยเกินไปแล้วก็เป็นไรแค่ได้มองหน้าและเพียงสบตาพาให้ฉันนั้นลอยใช้เวลาที่น้อยให้ไปกับเธอ กับเธอ กับเธอ จะใช้เวลาที่น้อยให้ไปกับจะใช้เวลาที่น้อยให้ไปกับเธอ ขอบคุณมากค่ะ
เชียร์เราแบบมาคอยชมอะไรอย่างนี้ รู้สึกแบบเอ้ยหายไปนานกลับมาแล้วชื่นใจไหมคะ
ค่ะก็สนุกมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาดูวันนี้ค่ะ
แล้วปกป้องเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากครับไม่เล่นนาน
ไม่ได้เล่นนานนะก็ต้องมีรื้อฟื้นกันนิดนึง แล้ววันนี้เนี่ยมาในนามของ God Help The Girl Party ต้องมี cover เพลงของ Belle and Sebastian ด้วย เป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงเลือกเพลงนี้มา
ก็อันนี้พี่ป้องเลือกให้พี่ป้องตอบ
แล้วน้องป้องเหยียบมาด้านหน้านิดนึงก็ได้นะครับ
เพราะว่า ไม่รู้ครับเพราะว่ามัน ดูน่าจะเข้ากับวงเรา ไอชื่อเพลง I Didn't See It Coming ของ Belle and Sebastian แบบมันมีแบบเปียโนมีกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ ชิลอะ
ชิวๆน่ารักน่ารักนะคะ ฟรุ้งฟริ้งคล้ายๆวงนี้ แล้วเป็นยังไงบ้างพอเล่นออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกแบบเอ้ยติดใจ อยากลองแบบ cover เพลงอื่นของ Belle and Sebastian ด้วยไหม
ก็อยากลองเล่นเพลงอื่นดูจริงๆก็ชอบวงนี้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เคย cover อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ ชอบค่ะ
แล้ววันนี้นะคะมีเพื่อนๆมาคอยให้กำลังใจแล้วก็เชียร์ขนาดนี้ มีอะไรอยากฝากบอกไหมกำลังจะมีผลงานใหม่ ในนามของ Believe Record หรือเปล่ากำลังซุ่มทำอะไรกันอยู่บ้างอะ
ค่ะก็จริงๆเราก็ทำเพลงมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่า ช่วงนี้จริงๆเราซุ่มอยู่
ซุ่มอยู่ใช่ไหม
ซุ่มอยู่
แอบแบบแง้มๆมานิดนึงได้ไหมว่าไอ้ที่ซุ่มๆอยู่เนี่ยกำลังทำอะไร
ก็ มันเป็นเรื่องของเรื่องราวของเพลงที่เพลงเขาแต่งไว้ครับ เขาไปเจออะไรมาสักอย่างแล้วเขาแต่งไว้
คือไปเจอมาที่เมืองนอกเลยหรือเปล่าคะเป็นอะไรแบบบอกมาเป็นน้ำจิ้มนิดนึงให้เพื่อนๆได้คอยติดตาม
ก็เป็นแบบว่าเหมือนเป็นความรู้สึกว่าแบบ ยังไม่อยากกลับเลยอะไรอย่างนี้
คือไม่อยากกลับไทยนั่นเองยังคิดถึงบรรยากาศที่นู่นอยู่ เอาละค่ะเพราะฉะนั้นเพลงใหม่ของพลาสติกพลาสติกจะเป็นยังไงความรู้สึกของน้องเพลงที่ยังคิดถึงที่นู่นอยู่จะเป็นยังไงติดตามได้น่าจะให้เราฟังได้ช่วงไหนคะ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนเพลงของวงนี้ก็ต้องรอคอยเอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพลาสติกพลาสติกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ หนังน่ารักมากค่ะอยากดูค่ะ ได้ดู trailer แล้วก็เพลงก็น่ารักค่ะ ก็ดีใจที่ได้เล่นตอนแรกก็ ไม่เคยฟังเพลงค่ะเคยฟังเพลง Belle and Sebastian แต่ไม่เคยฟัง God Help The Girl ก็มาฟังแล้วก็เล่นแล้วก็อ๋อ น่ารักดี
แล้วก็เหตุผลที่เลือกเพลงนี้มาเล่นเนี่ยเพราะอะไรคะเพราะว่าเพลงของ Belle and Sebastian จริงๆมีเยอะมากเลย
ก็ จริงๆตอนแรกยังไม่ได้ฟังอัลบั้มเนี้ยนะคะตอนนึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่รู้จักอยู่แล้วแต่พอมาฟังแล้วอ้าวไม่ใช่แต่ก็โอเคเล่นก็ได้ เพลงก็ ร้องก็สนุกดีเล่นเล่นแล้วก็สนุกดีค่ะก็ เลยเลือกเพลงนี้
แล้วก็ตอนนี้นะคะมีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆไหมมาเชียร์กันตั้งแต่หัวค่ำเลยกำลังจะมีแบบอะไรใหม่ๆให้เราได้ร่วมลุ้นกันหรือเปล่า
ก็ ตอนนี้ก็ อัลบั้มก็ออกสักนานสักพักแล้วนะคะแล้วก็ เดี๋ยวมี MV ใหม่ๆให้ดู ก็รอติดตามเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็อยากทำเพลงใหม่ด้วยรอปีหน้าค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะเรียบร้อยแล้วสำหรับ Yellow Far ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับสามสาว